มึงเอาโทรศัพท์กูคืนมาอยู่นี้เลยนะ
ผมไม่ได้เอาไปจริงๆนะครับ
ในห้องเนี้ยมีแต่มึงที่เป็นคนนอกถ้ามึงไม่ได้ไปแล้วจะเป็นใครวะฮะ
ใจเย็นก่อนนะครับ
ไม่เย็นแล้วเว้ย โทรศัพท์กูตั้งหลายหมื่น กูเห็นมึงจ้องมานานแล้ว มึงรีบเอาคืนกูมาเลย
ก็ผมไม่ได้เอาไป แล้วจะให้เอาที่ไหนมาคืนให้ล่ะครับ
กูไม่เชื่อ
บอสคะ เกิดเรื่องใหญ่แล้วค่ะ
เกิดเรื่องอะไรขึ้น
เมื่อกี้มีลูกค้ามาโวยวายค่ะ บอกว่าโทรศัพท์ของเขาหาย เขาก็เลยสงสัยคิดว่าพนักงานของเราเป็นคนเอาไป ก็เลยตบหน้าพนักงานของเราค่ะ
แล้วเขามีหลักฐานอะไรมาอ้างว่าพนักงานของเราเอาไปไหม
ไม่มีค่ะ
อะไรกันแค่สงสัยถึงก็ต้องตบหน้ากันเลยเหรอ มันจะเกินไปแล้วแล้วเขาเป็นอะไรมากหรือเปล่า
ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ แต่ว่าโดนตบไปทีนึง ก็น่าจะเจ็บอยู่ค่ะ
ได้เดี๋ยวฉันขอเช็คกล้องวงจรปิดดูก่อนคุณช่วยไปเชิญลูกค้าท่านนั้นกับพนักงานมาหาฉันหน่อย
ค่ะ บอสคะ นี่คุณก๊อฟค่ะ เป็นลูกค้า
เชิญนั่งค่ะ คุณลูกค้าคะ ลองดูว่าผู้ชายคนนี้ที่หยิบโทรศัพท์ไปสองเครื่อง คุณพอจะทราบไหมคะว่าเขาเป็นใคร
นี่มัน
คุณรู้จักเขาด้วยเหรอคะ
ใช่ครับ นี่มันเพื่อนผมเองอะที่มาด้วยกัน พอดีว่าเขามีธุระเขาเลยกลับก่อนอะ
งั้น เดี๋ยวรบกวนคุณเอาโทรศัพท์ของฉันโทรหาเพื่อนของคุณก่อนเพื่อยืนยันว่าเขาไปจริงหรือเปล่า
ฮัลโหลไอ้ชัย มึงเอาโทรศัพท์ไปทำไมไม่บอกก่อนวะ กูก็นึกว่ามีคนขโมย เออ แค่นี้แหละ ผมขอโทษนะครับที่ผมเข้าใจผิด ตอนนี้โทรศัพท์ผมก็ได้คืนแล้วงั้นผมขอตัวกลับก่อนนะ
เดี๋ยวก่อนค่ะคุณลูกค้า เรื่องโทรศัพท์เราเคลียร์กันจบแล้ว แต่เรื่องที่คุณตบหน้าลูกน้องฉันคุณยังไม่ได้เคลียร์
มันก็แค่พนักงานกระจอกกระจอกคนหนึ่งคุณจะไปใส่ใจลังหนา
แต่เขาก็เป็นคนเหมือนกัน
แล้วคุณจะเอาไง คุณจะให้ผมก้มกราบพนักงานของคุณด้วยไหม
เออ
ก็ไม่ต้องถึงขนาดนั้นหรอกค่ะ คนทำผิดก็แค่ขอโทษ มันจะไปยากอะไร
ขอโทษ คุณคิดให้ดีนะครับ ผมเป็นลูกค้ารายใหญ่ของคุณ ถ้าคุณพูดจาไม่ไว้หน้าผมแบบนี้ ก็อย่าหวังว่าจะได้ร่วมงานกันอีก
คุณไม่ต้องมาขู่ฉันหรอกค่ะ ไม่ร่วมงานก็ไม่ต้องร่วม คนที่อยากร่วมงานกับฉันมีอีกเยอะแยะไป แล้วอีกอย่าง คุณก็เข้าใจไว้ด้วยว่าพนักงานของฉันมาที่นี่เพื่อทำงาน ไม่ได้มาให้คุณข่มเหง
นี่ มันจะมากเกินไปนะคุณ
ถ้าคุณไม่ขอโทษ ฉันก็คงต้องโทรแจ้งตำรวจมาเคลียร์
คุณจะแจ้งข้อหาอะไรไม่ทราบ
กล่าวหาและทำร้ายร่างกายคนอื่น ยิ้ม คุณช่วยโทร
เออก็ได้ก็ได้ก็ได้ได้ผมขอโทษก็ได้ ผมขอโทษ
ไม่เป็นไรครับ
ยิ้ม เดี๋ยวคุณบอกฝ่ายบัญชีโอนเงินค่าทำขวัญให้ฝ่าสองพันนะ
ได้ค่ะ
ฉันต้องขอโทษแทนลูกค้าคนนั้นด้วยนะ นายเจ็บไหม
ผมไม่เป็นไรหรอกครับบอส
ทำงานบริการก็แบบนี้แหละ เจอลูกค้าดีบ้างไม่ดีบ้างปะปนกันไป แต่เราก็ต้องอดทนหน่อย นายให้อภัยเขานะ
ครับบอส ขอบคุณมากนะครับบอส
เรื่องแค่นี้เอง ถ้าพนักงานของฉันยังปกป้องไม่ได้ แล้วฉันจะเป็นเจ้านายของพวกคุณได้ยังไง แล้วอีกอย่างนายก็ไม่ได้เป็นคนผิด แต่ถ้าวันนี้นายเป็นคนผิด ฉันก็จะให้นายขอโทษเขาเช่นกัน ไปทำงานต่อได้แล้ว
สวัสดีครับผมฝ่า tgang นะครับคลิปวันนี้ก็ได้จบลงแล้วอย่าลืมคอมเมนต์ติชมกันได้นะครับสวัสดีครับ